ไปดิ
ใช่
ดาวฟาดกู
หมอลำ
อืม พระเอกในดวงใจไปได้ทั้งนั้น
อะไรบอก สวัสดีค่ะ
ขึ้นก่อน
สวัสดีไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
ตลก
ป้าหัวแต่เว้นค่ะ
พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ ทุกๆวันจันทร์นะคะ จะมาจัดโปรส่วนลดอะไหล่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็น้ำมันหล่อลื่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ใครที่สั่งซื้ออะไหล่นะคะ อะไหล่แท้นิวฮอลแลนด์นะคะ กับเรานะคะ แนะนำให้สั่งวันจันทร์นะคะ <laughs> เพราะจะได้ส่วนลดเยอะนะคะ
ทำไมของหนูเป็นแบบนี้
เสียงไป
ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
วันนี้นะคะเรามาจัดโปรส่วนลดนะคะ ส่วนลดอะไหล่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนลดน้ำมันหล่อลื่นนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และก็มาแจ้งกิจกรรมนะคะ กิจกรรมเกี่ยวกับ อะไหล่เนาะ เสียงเงินของอะไรไป อันนี้เพิ่งถึงตอนที่พี่ดูโทรศัพท์ลูกสาว เราไลฟ์สองช่องทางเช่นเคยนะคะ ก็คือช่องทางแฟนเพจ Facebook นะคะ New Holland ubon farmsilo Tractor แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะ คือช่องทาง YouTube นะคะ farmsilo ubon นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ ในช่องของในช่อง YouTube เราก็มีคลิปมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะคะ น้ำมันเครื่อง น้ำมันหล่อลื่นนะคะ รอบ ห้าสิบ ชั่วโมงนะคะ รอบ สามร้อย ชั่วโมง รอบ หกร้อย ชั่วโมง รอบ เก้าร้อย ชั่วโมงนะคะ แล้วก็การซ่อมต่างๆนะคะ ทุกอย่างเลยเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์ New Holland นะคะ
ไม่ใช่ของหนู ของพี่กาย
ของพี่ สวัสดีสี่คนค่ะ เข้ามาแล้วอย่าคืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
นี่กดออก
ไม่เข้าไปค้างไว้เรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ขึ้นเอง
มันกดออก
วันนี้นะคะเราจัดโปรส่วนลดอะไรนะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำมันหล่อลื่นนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ลูกค้าคนไหนต้องการอะไหล่นะคะ สอบถามได้นะคะ
สามารถทักแชทเข้ามาได้นะคะที่เพจ Facebook นะคะ New Holland ubon farmsilo Tractor นะคะ หรือว่าโทรเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หก เก้า ห้า ค่ะ ถ้าไม่สะดวกโทรก็แอดไลน์เข้ามาได้เหมือนกันนะคะ สามารถสแกนไลน์เพิ่มเพื่อนได้นะคะ ตามหน้าจอที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะคะ
ใครที่อยู่ในไลฟ์สดนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ สอบถามเรื่องอะไหล่เข้ามาได้นะคะ หรือว่าอยากทราบนะคะ ราคารถแทรกเตอร์นะคะว่าดาวยังไงรายรายละเอียดยังไงก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ในไลฟ์สดนะคะ
โปรโมชั่นตอนนี้โปรดีมากเลยนะคะ มีเงินเท่าไหร่ก็ออกได้นะคะ
โปรโมชั่นดีมากนะคะ ส่วนลดสองแสนเลยนะคะ
มีเงินหนึ่งบาทก็ออกได้นะคะ ที่เหลือพี่ก้อยออกให้
ก่อนว่านางอยู่ซื่อๆแล้วนะ
เซลเซลบอกว่าเซลจะเอาเงินเดือนเซลทั้งหมด <laughs> ทุ่มเทให้ลูกค้า
จ่ายเงินดาวน์ให้ลูกค้านะคะลูกไว้ให้ลูกค้าผ่อน
ที่เหลือลูกค้าผ่อนเองค่ะ ส่วนเงินดาวเดี๋ยวเซลพี่ก้อยจัดการให้ค่ะ
ออกให้แต่ค่าอะไหล่ค่ะ
ตอนนี้โปรโมชั่นรถแทรกเตอร์เราดีมากนะคะ ส่วนลดหลักแสนนะคะ บัตรเติมน้ำมันมูลค่า สองหมื่น บาทเราก็แถมให้นะคะ พร้อมอุปกรณ์นะคะ ต่อพ่วง สาม ชิ้นนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาเป็นอุปกรณ์ตัวไหนนะคะ มีใบมีด โรตารี่ ผานบุกเบิก ผานพวนนะคะ สามารถเลือกได้เลย หรือว่าจะเป็น เอ่อ พวกบุ้งกี บุ้งกีพวกนี้ก็ได้นะคะ
ที่คีบนะคะ
ที่คีบ
ก็ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าลูกค้าคนไหนที่สนใจจะซื้อแค่อุปกรณ์ต่อพ่วงแล้วก็มีจำหน่ายนะคะ มีส่วนลดให้นะคะ
มีส่วนลดให้ทุกชิ้น
มีอะไหล่แท้นิวฮอลแลนด์นะคะ อุปกรณ์ต่อพ่วงค่ะ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้นะคะ เรามีส่วนลดให้ทุกรายการนะคะ ลูกค้าสงสัยตรงไหนนะคะ เรื่องอะไหล่นะคะว่ามีส่วนลดยังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาในไลฟ์สดได้เลยนะคะ วันนี้เรามาจัดโปรส่วนลดอะไหล่นะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำมันหล่อลื่น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของอะไหล่นะคะ เราจัดโปรนะคะ ต่อชิ้นนะคะ ชิ้นละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนน้ำมันหล่อลื่นก็แกลลอนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้านะคะ ถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ของทุกๆวันจันทร์เลยค่ะ
หรือว่าเห็นเราไลฟ์สดวันไหนนะคะ ก็คือเราจะจัดโปรวันนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เพราะว่าบางครั้งวันจันทร์เราก็ไม่ว่าง มีงาน มีภารกิจด่วนอย่างนี้เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นวันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสแล้วแต่วันนะคะแต่ส่วนมากหลักๆก็เป็นวันจันทร์
แต่ก็ส่วน ใช่ค่ะ
ทุกๆวันจันทร์เลยค่ะ ถ้าไม่มีอะไรติดขัดเราจะมาจัดโปรส่วนลดให้ลูกค้านะคะ กันแบบจุกๆไปเลยค่ะ ส่วนลดต่อชิ้นนะคะ ได้ชิ้นละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ในส่วนของรถแทรกเตอร์นะคะ ลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์ New Holland นะคะ ตอนนี้ farmsilo นะคะ มีส่วนลดให้นะคะ กว่า สองแสน บาทเลยนะคะ แถมฟรีอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ สามชิ้นนะคะบัตรเติมน้ำมัน
ฮัลโหลค่ะ
สองหมื่น บาทเลยค่ะ
ค่ะ
สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ
แม่นค่ะ
ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะสอบถามเข้ามาก่อนได้นะคะ
ว่างค่ะ
ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หก เก้า ห้า นะคะ เดี๋ยวจะมีแอดมินรอรับโทรศัพท์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไหล่นะคะ เรื่องรถแทรกเตอร์นะคะ หรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วง หรือว่าจะสอบถามนะคะ ว่ารถมีอาการประมาณนี้เป็นอะไรนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยค่ะ
กดค้างไว้
มาเขากดให้
ถ้าใครมีรถแทรกเตอร์อยู่แล้วนะคะ อยากได้อะไรกับเรานะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ ราคา ราคาลูกค้าทั่วไปนะคะ เราก็มีส่วนลดให้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าสำหรับราคาลูกค้าของเราเองนะคะ ลูกค้าของ farmsilo นะคะ เราจะมีบัตรสมาชิกให้นะคะ ทุกคนเลย บัตรสมาชิกส่วนลดอะไหล่ให้นะคะ แล้วก็ส่วนลดน้ำมันหล่อลื่นนะคะ ตลอดอายุการใช้งานนะคะ
ใช่ค่ะ
บัตรสมาชิกจะเป็นรูปแบบแบบนี้นะคะ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ จะเป็นใบสีน้ำเงิน
น้ำเงิน
<laughs> กำลังจะบอกสีฟ้า
สำหรับลูกค้าของเรานะคะ
ใช่ สำหรับลูกค้าฟาร์มไซโลแทรกเตอร์
ตลอดอายุการใช้งานไปเลยค่ะ
ลูกค้าจะใช้รถสิบปี ยี่สิบปีนะคะ จนมันพัง
จนรถพัง
<laughs> ใช่ จนรถพังอะเราก็มีส่วนลดให้ตลอดเลย เพียงแค่ยื่นบัตรตัวนี้ให้เรานะคะ
หรือว่าลูกค้าคนไหนนะคะที่ซื้ออะไรไปแล้วเปลี่ยนไม่เป็นนะคะ เรามีช่างพร้อมบริการนะคะ
ใช่ค่ะ เรามีช่างพร้อมบริการออกบริการให้นะคะ
ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
ใช่
ซื้อรถจากที่อื่นมาก็สามารถเรียกใช้บริการช่างได้นะคะ
ใช่ค่ะ
พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ หรือว่าไกลๆเราก็ไปนะคะ แตกเปาะๆเลยนะ
น้องเราไปหาหมอ เดี๋ยวไกด์ก่อน
ลูกค้าคนไหนที่ต้องการอะไหล่อุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ หรือว่าอุปกรณ์โรตารี่นะคะ เราก็มีจำหน่ายนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ
ใบโรตารี่ใบผ่านนะคะ
ใช่ค่ะ
เรามีจำหน่ายให้นะคะ จำหน่ายแบบแยกนะคะ เพราะว่าลูกค้าบางท่านนะคะ ใช้ใช้ปีหนึ่งแล้วชอบชอบเปลี่ยนเนาะ ชอบเปลี่ยนคมคมใบมีดใบใบผ่านนะคะ เราก็มีให้มีจำหน่าย แล้วก็มีส่วนลดด้วยใช่ไหมพี่ก้อย
ใช่ค่ะ
ใช่ อะไรทุกตัวเรามีส่วนลดให้นะคะ
ฝ่ายอะไรเราจัดส่วนลดให้จุกมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเรานะคะ หรือว่าเป็นลูกค้าข้างนอกนะคะ ก็ถ้าเข้ามาซื้อกับ farmsilo แทรกเตอร์นะคะ แล้วก็มีส่วนลดให้ลูกค้าทุกวันนะคะ แต่ถ้าเป็นวันจันทร์นะคะ ลูกค้าทุกคนนะคะ จะได้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อชิ้นนะคะ น้ำมันหล่อลื่นก็จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อแกลลอนนะคะ
ใช่ค่ะ
ซื้อหลายแกลลอนก็ได้ลดต่อแกลลอนไปเลยค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะมีพิเศษนะคะ คือซื้อครบ ห้าพัน บาทนะคะ ทุกๆ ห้าพัน บาทเนาะ จะได้ใบคูปองนะคะ คูปองชิงโชคนะคะ
สมมุตินะคะว่าถ้าลูกค้าซื้อ สองหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าก็จะได้ใบคูปองไปสี่ใบนะคะ
ใช่ค่ะ
ใบละ ห้าพัน บาทได้สี่ สี่ลุ้นโชคเลยนะคะ
สี่สิทธิ์
ได้สี่ลุ้นโชค
สี่
รางวัลที่หนึ่งนะคะ จะได้เป็นรถไถนิวฮอลแลนด์นะคะ รุ่น ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัทนะคะ ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ รางวัลที่สองนะคะ จะได้ทองคำหนักหนึ่งบาทนะคะ รางวัลที่สามนะคะ จะเป็นทองคำหนักห้าสิบตังค์นะคะ ใช่ไหม เขาเรียกห้าสิบตังค์เนาะ
ใช่
ห้าสิบ ห้าสิบ
รางวัลที่
สี่
สี่นะคะ จะได้เป็นทองคำหนักหนึ่งสลึงนะคะ เรามีกิจกรรมให้ลุ้นถึงตอนไหนคะพี่ก้อย
สิ้นเดือนธันวาค่ะ เราจะไปจับรางวัลอยู่ต้นเดือนมกรานะคะ
เดี๋ยวยังไงเราแจ้งอีกทีนะคะอัปเดตการหมด
ใช่ค่ะ
หมด หมดหมดเขต
หมดเขต
หมดเขตรับคูปองนะคะ แล้วก็การจับรางวัลนะคะ อาจจะมีไลฟ์สดจับรางวัลนะคะ เราก็จะแชร์ให้ลูกค้าดูนะคะเผื่อมาลุ้นกัน
ใช่ ใช่
ตอนนี้ก็มีลูกค้าหลายคนแล้วนะคะ ที่ได้ลุ้นโชคไปนะคะ
ใช่ค่ะ ซื้อ สองหมื่น ก็ได้สี่สิบนะคะ ซื้อ
สี่ใบ
สี่สิบ สี่ใบ
สี่ใบ เอาสี่ใบ จะเข้าใจ
ใช่ลง สำหรับลูกค้าคนไหนก็เข้าทำความเข้าใจง่ายๆนะคะ ก็คือ ห้าพัน บาทต่อหนึ่งสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าได้แต่ถ้าซื้อต่ำกว่า ห้าพัน บาทนะคะ ทาง farmsilo แท็กเตอร์นะคะ ก็จะมีของแถมให้ลูกค้านะคะ ติดของที่จะไปส่งให้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ในลังนะคะ ให้ลูกค้าไปลุ้นรับที่บ้านนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าลูกค้าจะได้อะไรนะคะ
ซื้อครบ หนึ่งพัน บาทมีของแถมทุก
ใช่ค่ะ
ออเดอร์นะคะ
ทุกๆออเดอร์นะคะ ซื้อครบ หนึ่งพัน บาท เราจะมีของแถมเซอร์ไพรส์ให้ลูกค้าทุกบ้านนะคะ
ใช่ อ่ะ แล้วลูกค้าบอกว่าถ้าสมมติซื้อหมื่นหนึ่งนี่จะได้ของแถมไหม
ได้ค่ะ ของแถมก็จะได้นะคะ แถมได้ลุ้นสิทธิ์ด้วยนะคะ
ใช่
ได้ไปลุ้นสิทธิ์กับโครงการอะไรนะพี่กอยเขาเรียก
กิจกรรม
กิจกิจกรรมกับฝ่ายอะไหล่นะคะ
ใช่ค่ะ
อะไรลุ้นโชคไหม
ฝ่ายอะไรบ่หูยัง <laughs> ฝ่ายอะไรลืมแล้ว
วันจันทร์วันจันทร์ วันทำงานวันแรก สวัสดีวันทำงานวันแรก สวัสดีห้าคนค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เข้ามาพูดคุยกับเราได้นะคะ
สำหรับใครที่มีคำถามนะคะ ก็สามารถส่งคำถามเข้ามาในไลฟ์สดได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ เราอาจจะตอบตอนนี้ หรืออาจจะตอบเป็นคลิปใน YouTube นะคะ ตอนนี้เราเราก็มีช่อง YouTube นะคะ อย่าลืมนะคะ เรามีช่อง YouTube ชื่อว่า farmsilo ubon นะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ พิมพ์เข้าไปเลย farmsilo ubon ภายในช่องของเรานะคะ ก็จะมีเป็นคลิปต่างๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนอะไหล่ พี เอ็ม นะคะ รอบ ห้าสิบ ชั่วโมง รอบ สามร้อย ชั่วโมง รอบ หกร้อย ชั่วโมงของรถแทรกเตอร์นะคะ ค่ะ <laughs> แล้วก็การซ่อมนะคะ
อ๋อ
การซ่อมบำรุงรถแทรกเตอร์นะคะ ตอนนี้การซ่อมเรามีมีการเปลี่ยนฐานกรองไฮดรอลิก การเปลี่ยนมีอะไรบ้างนะ
หัวฉีด
หัวฉีด และถ้าถ้ารถลูกค้าเสียเราก็จะถ่ายคลิปมาให้ดูอีกนะคะ เผื่อมีอีกเนาะ
สำหรับลูกค้าคนไหนที่ต้องการอยากดูคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะคะ เดี๋ยวถ้าเราทำทำลงให้ดูได้เร็วๆ เดี๋ยวเราจะจัดทำคลิปให้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงทางช่องทาง YouTube นะคะ
เดี๋ยวก่อนเบาๆเลย
สั่งอะไหล่นะคะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ของวันนี้นะคะ รับออเดอร์ถึง ห้าโมงเย็นนะคะ จะได้ส่วนลดต่อชิ้นนะคะ ชิ้นละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของน้ำมันหล่อลื่นนะคะ ก็จะได้แกลลอนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
หนึ่งแกนมีห้าลิตรนะคะ ลูกค้าใช้กี่ลิตรสามารถสอบถามเราได้นะคะ
หรือว่าลูกค้าคนไหนนะคะที่ต้องการเปลี่ยนอะไหล่ พี เอ็ม ตามรอบนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ เราจะทำใบเสนอราคาให้ดูนะคะ
ใช่ค่ะ ถามก่อนได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ แค่ดูใบเสนอราคาก่อนก็ได้นะคะ อะไหล่ของเรานะคะ จะเป็นอะไหล่แท้นิวฮอลแลนด์ทุกตัวเลยนะคะ
ขึ้นตั้งนานแล้ว
บอก <laughs> ขึ้น มันช้า มันช้า
สวัสดีค่ะ
หรือว่าลูกค้าคนไหนนะคะที่ต้องการนะคะขับนะคะรถทดลองขับนะคะรถไถนะคะ
สำหรับลูกค้าคนไหนที่อยากทดลองขับรถแทรกเตอร์นะคะ farmsilo แทรกเตอร์เรามีรถสาธิตนะคะ ให้ลูกค้าไว้ทดลองขับนะคะ เรามีพื้นที่ให้ลูกค้าไว้ไถได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ไว้ดันดินได้นะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจหรือว่าใครที่อยู่ใกล้เคียงกับบริษัทเรานะคะ ก็สามารถเข้ามาทดลองใช้รถได้นะคะ
พื้นที่ทดลองเรากว่า ยี่สิบ ไร่เลยนะคะ สามารถทดลอง
สะดวกสบายเลย
<laughs> สะดวกสบายเลยค่ะ สามารถทดลองได้นะคะ
โชว์รูมของเรานะคะตั้งอยู่นะคะถนนตะการศรีเมืองใหม่นะคะ ออกจากตะการมาประมาณ สิบสามกิโลค่ะ
สิบสามกิโลค่ะ
จะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ
หรือว่าถ้ามาทางถนนเส้น เส้นสีเมืองใหม่โขงเจียมนะคะ ก็
อยู่
อยู่ซ้ายมือนะคะ
ซ้ายมือค่ะ
ตรงมาเลย จะอยู่ตรงข้ามกับร้านกาแฟวลีจิตตานะคะ ป้ายเหลืองๆใหญ่ๆเธออยู่ <laughs> แปลงสาธิตเราก็อยู่หน้าโชว์รูมนะคะ ประมาณ ยี่สิบ กว่าไร่นี่นะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาทดลองได้นะคะ ตอนนี้รถสาธิตของเรานะคะ จะเป็นรถรุ่น ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัทนะคะ รุ่นฮิตรุ่นท็อปของเรา
รุ่นขายดีนะคะ
ใช่ รุ่นขายดี ห้าสิบ แรงม้า ตัวใหญ่ มือมันอยู่ซื่อๆ
ไม่ว่าไปก่อนว่า
ไปเจาะไปก่อน
นี่
ไม่ใช่
ไปตัวเจ้าเกี่ยวบานมือเนาะ
นักรบย่อมมีบาดแผล
เข้ามาแล้วอย่าลืมพูดคุยกับเรานะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
คอมเมนต์พูดคุยได้นะคะ
หรือว่าใครที่กำลังเกี่ยวข้าวนะคะ หน้านี้ก็สามารถเชิญฝ่ายอะไหล่นะคะ ไปช่วยเกี่ยวข้าวได้นะคะ เมื่อวานไปเกี่ยวมานะคะ เกี่ยวบานมือ
นิ้วก้อยเกือบหาย ก้อยเกือบบ่อยู่
ฝ่ายอะไหล่เกือบได้ลางานเป็นเดือนนะคะ ไปต่อนิ้วก่อน
หยุดอาทิตย์ละครั้งไปเกี่ยวข้าวครั้งเดียว นิ้วเกือบหลุด
สวัสดีค่ะ ใครที่อยู่ในไลน์นะคะ คอมเมนต์พูดคุยได้นะคะ
วันนี้เราไม่มีคลิปอะไรมาให้ดูนะคะ เราจอยๆกันนะคะ เรามานั่งพูดคุยกันนะคะ เพราะว่าเราไม่มีคลิปให้ดูแล้ว <laughs> ไม่รู้จะเอาคลิปอะไรมาให้ดู <laughs> คราวที่แล้วนะคะ เราพูดถึงเรื่องอะไรนะ ซีรีส์รถในประเทศไทยนะคะ ซีรีส์รถ New Holland ในประเทศไทยนะคะ ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด หก ซีรีส์นะคะ ก็คือซีรีส์ ที ที สอง ที ที สาม ที ที สี่ ที ดี ห้า ที หกพัน และ ที เจ็ดพัน นะคะ แล้วแต่ขนาดรุ่นนะคะ ที ที สอง นี่ผลิตอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะคะ ที ที สาม นะคะ ผลิต ที ที สาม ที ที สี่ ผลิตอยู่ที่ประเทศอินเดีย ที ดี ห้า ผลิตอยู่ที่ตุรกีนะคะ ส่วน ที หกพัน และ ที เจ็ดพัน ผลิตอยู่ที่อังกฤษนะคะ ใครที่ยังไม่ได้รับชมคลิปนี้นะคะ สามารถไปรับชมได้ที่ช่อง farmsilo ubon นะคะ
เป็นช่อง YouTube นะคะ
farmsilo ใช่ค่ะ ตอนนี้คลิปฮิตมากเลยนะคะ แซงทุกคลิป <laughs> แล้วก็จะมีรุ่นรถ อ่า ต่างประเทศ New Holland อยู่ต่างประเทศก็มีนะคะ ที่ทำคลิปไปตอนนี้เป็นรุ่น ที แปดพัน นะคะ แปด แปดอะไรนะ
อะไร
ที แปด
ซีรีส์ ซีรีส์ ที แปด
อืม
เจ็ดจุดแปดห้าศูนย์
ใช่ค่ะซีรีส์ที แปด
<laughs>
เนี่ยบอกว่าปรึกษากัน
เออ
ซื้อกันว่า
ยังซื้อก็บอกกันเนาะ
สำหรับใครที่อยากให้เราทำคลิปอะไรนะคะ หรือว่าอยากรู้เกี่ยวกับรถแทรกเตอร์แบบไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปลง YouTube ให้ทุกคนดูนะคะ โอ้ยแม่งมี
ลูกค้าบางคนอาจจะอยากเห็นช่างนะคะ ช่างไม่ค่อยได้ออกคลิปนะคะ
ช่างเราติดงานนะคะ
แต่งานเยอะ เยอะมาก เดี๋ยววันไหนช่างว่างๆนะคะ เราจะจับช่างมานั่งอัดคลิปแบบนี้นะคะ อาจจะเอาช่างมาไลฟ์สดด้วย เห็นช่างนิวฮอลแลนด์แล้วอาจจะอยากซ่อมกับเราเนาะ มาลูกค้าอาจจะเบื่อหน้าเซลล์แล้ว ใครเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้เรามาจัดโปรส่วนลดอะไหล่นะคะ 15% ส่วนลดน้ำมันหล่อลื่นนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มาแจ้งกิจกรรมนะคะ กิจกรรม ลุ้นโชคของฝ่ายอะไหล่นะคะ ก็คือซื้อครบ ห้าพัน บาทนะคะ จะได้รับคูปองชิงโชคไปนะคะ หนึ่งสิทธิ์นะคะ หนึ่งสิทธิ์ หนึ่งใบนะคะ ถ้าซื้อ สองหมื่น บาทก็จะได้รับ สี่สิทธิ์ สี่ใบนะคะ ตัวนี้ของรางวัลนะคะ รางวัลที่หนึ่งนะคะ จะได้รับเป็นรถแทรกเตอร์ New Holland นะคะ รุ่น ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัทนะคะ ห้าสิบ แรงม้านะคะ มูลค่า เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ส่วนรางวัลที่สองนะคะ จะได้รับเป็นทองคำแท่งนะคะ หนัก หนึ่ง บาทเนาะ และส่วนรางวัลที่สามนะคะ จะได้รับทองคำแท่งหนัก ห้าสิบ สตางค์นะคะ และรางวัลที่สี่นะคะ จะได้รับเป็นทองคำแท่งหนัก หนึ่ง สลึงนะคะ ของรางวัลเราจัดหนักมากเลยนะคะ ราคาทองตอนนี้พุ่งกระฉูดนะคะ หนึ่งบาท
สำหรับรถแทรกเตอร์นะคะ จะมีหนึ่งรางวัลนะคะ ทองคำแท่งหนึ่งบาทนะคะ จะมีสองรางวัลค่ะ แล้วก็ทองคำแท่งห้าสิบห้าสิบตังค์
สตางค์
สี่รางวัลนะคะ แล้วก็ทองคำแท่งหนักหนึ่งสลึงนะคะแปดรางวัลค่ะ
โอ้รวมกี่รางวัลคะพี่ก๊อต
แปด
หืม
สิบห้าใช่ไหม
<laughs> รวมประมาณสิบห้ารางวัลนะคะ
สิบห้ารางวัลค่ะ
ของรางวัลเราจัดหนักมากเลยนะคะ
เราไลฟ์สดแบบเรียวๆนะคะทุกคน เราเราไม่มีสคริปต์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ
เราจะไปจับรางวัลในวันที่สิบมกราคมนะคะสองห้าหกแปดนะคะ สำหรับลุ้นโชคจัดหนักจัดเต็มนะคะสำหรับอะไหล่ค่ะ
อี อยู่ดีก็หัวขึ้น <laughs> คือพอ
คือ
เข้ามาแล้วพูดคุยกับเราได้นะคะ
คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราไลฟ์สองช่องทางนะคะ อีกช่องทางหนึ่งคือช่องทาง YouTube นะคะ YouTube farmsilo ubon นะคะ อ่ะพี่ก็แจ้งโปรอีกรอบนึง
โปรอะไร ไม่ใช่
สำหรับใครที่สนใจนะคะไลน์นี้นะคะ เรามาจัดโปรอะไหล่ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนลดต่อชิ้นนะคะ น้ำมันหล่อลื่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าใครสนใจรถแทรกเตอร์ New Holland นะคะ ตอนนี้ farmsilo แทรกเตอร์นะคะ จัดโปรส่วนลดให้ลูกค้ากว่า สองแสน บาทเลยนะคะ แถมฟรีอุปกรณ์ต่อพ่วง สาม ชิ้นนะคะ บัตรเติมน้ำมัน สองหมื่น บาทค่ะ แล้วก็จะเป็นของแถมจากทางร้านนะคะ ก็จะมีชุดบล็อกนะคะ เครื่องปั๊มลมนะคะ หรือว่าจะเป็นเครื่องล้างรถนะคะ เรามีแถมให้ลูกค้านะคะ ส่วนใครที่สนใจอะไรนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะ ถึงห้าโมงเย็นนะคะ เราปิดรับออเดอร์นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ หรือว่ามาเปิดดู
คลิปย้อนหลัง
ย้อนย้อนหลังได้นะคะ
ย้อนหลัง
หรือว่าอยากให้เราทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้ดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ
บ๊ายบาย